แดดกำลังร้อนเปรี้ยงเลยเมื่อกี้นี้ผมเข้าไปชมในส่วนของแปลงที่ดินกับเจ้าของทรัพย์ เนื่องจากว่าแปลงที่ดินแปลงนี้ครับมันกว้างมากครับเนื้อที่ทั้งหมด138ไร่เพราะฉะนั้นผมอยากจะรู้ว่าท้ายแปลงเนี่ยมันลึกขนาดไหนเพราะฉะนั้นโดรนที่ผมเอาขึ้นบินเนี่ยนะครับมันก็ไม่สามารถที่จะเก็บภาพได้ทั้งหมดเพราะว่ามันกว้างมากครับ138ไร่แล้วก็เป็นโฉนดทั้งหมดเลย สำหรับท่านผู้ชมนะครับและก็นักลงทุนเนี่ยนะครับที่กำลังหาที่ดินแปลงใหญ่เพื่อที่จะเอาไว้ต่อยอดธุรกิจเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการสร้างโรงงานหรือสร้างบ้านจัดสรรเนี่ยโอ้เรียนเชิญนะผมอยู่ที่ตำบลมะเขือเจ้อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครับผมเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยชมในส่วนของผังแปลงที่ดินนะครับเพราะว่ามันกว้างมากครับ138ไร่ราคาต่อไร่นั้นเจ้าของทรัพย์ตั้งไว้ที่ไร่ละ 500,000 นะครับแล้วก็ฟรีโอนเดี๋ยวผมจะให้ชมในส่วนของผังแปลงที่ดินนะครับผม นี่นะเรามาชมในส่วนของผังแปลงที่ดินกัน ตรงเนี้ย200 เมตรเนี่ยคือ ความกว้างของหน้าแปลงที่ดินนะครับนะซึ่งเป็นสีเหลืองทั้งหมดเนี่ยนะครับ นี่นะ แล้วก็ตรงนี้เป็นหน้าแปลงแล้วก็ท้ายแปลงเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปชมเพราะว่าท้ายแปลงเนี่ยมันติดคลองชลประทานแล้วก็น้ำที่ไหลมาในส่วนของชลประทานเนี่ยมาจากแม่น้ำกวงนะ138ส่วนสีชมพูตรงนี้ครับ เป็นที่ดินของเกษตรกรซึ่งทำนาอยู่นะทั้งหมด18ไร่แล้วรวม สีเหลืองเนี่ยนะฮะทั้งหมดอยู่ที่138ไร่นะครับ นี่นะ แล้วก็ในส่วนของแปลงที่ดินเดี๋ยวเราชมหน้าแปลงที่ดินครับอยู่ตรงนี้เลยด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีตนะครับส่วนฝั่งนี้ทั้งหมด14ไร่เนี่ยได้ถูกขายไปแล้วแล้วนักลงทุนเนี่ยได้มีการถมนะครับเพื่อที่จะแบ่งล็อกขายนะ เนี่ยนะในส่วนของหน้าแปลงที่ดินเนี่ยเสาไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ6ต้นนะอันนี้ต้นที่1ก็เริ่มจากตรงนี้เลยต้นที่1ต้นที่2ต้นที่3ต้นที่4ต้นที่5ต้นที่6ทั้งหมด200เมตรนะครับหน้าแปลงที่ดิน แล้วก็ในส่วนของแปลงที่ดินน่ะ มันจะเป็นในส่วนของการทำนาทั้งหมดเลยเนี่ยนะ แล้วก็ตรงเนี้ยที่ผมแจ้งไว้ว่าขายแล้วเนี่ยคือฝั่งนี้นะเนี่ยตรงเนี้ยที่ถมตรงเนี้ยนะครับ เนี่ยทั้งหมดนี่เลย14ไร่แล้วก็ในส่วนของการถมเนี่ยถมเข้ากับถนนคอนกรีตเลยตรงนี้เนี่ยครับเนี่ยตรงนี้ทั้งหมดเลย เนี่ยนะแล้วก็เป็นการแบ่งล็อกขายนะ เนี่ยนะตรงนี้เนี่ยนะครับ เนี่ยเป็นการแบ่งล็อกขายแล้วก็ที่ดินเนี่ยในส่วนของหน้าแปลงเนี่ยตั้งแต่เสาไฟตรงนี้นะยาวไปเลย นู่นนะเสาไฟต้นที่6นะครับ แล้วก็แปลงที่ดินก็จะเป็นในส่วนของท้องนาทั้งหมดเลยนะ ซึ่ง ยอมรับว่า ที่ดินมันกว้างมากนะ มันไม่สามารถที่จะเก็บภาพได้ทั้งหมดนะ ผมจะให้ชมในส่วนของแปลงที่ดินคร่าวๆเนี่ยนะเนี่ยตรงนี้จะเป็นท้องไร่ท้องนา เนี่ยนะเสาไฟต้นแรกอยู่ตรงนู้นนะครับทั้งหมดนี่เลย แล้วก็ท้ายแปลงนู้นนะครับเมื่อกี้นี้ผมไปดูกับ เจ้าของทรัพย์แล้ว ท้ายแปลงเนี่ยผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยอ้อมไป เพราะว่ามันค่อนข้างจะลึกมากแล้วก็ติดกับคลองชลประทาน เนี่ยในส่วนของตรงนี้เนี่ยนะสามารถพัฒนาได้เลยไม่ว่าจะถมเพื่อที่จะทำเป็นบ้านจัดสรร หรือแบ่งล็อกขายเนี่ยผมถือว่าเหมาะมากๆเลยนะ เนี่ยนะฮะที่เป็นพื้นที่นาทั้งหมดเลยเนี่ยนะ แล้วด้านหน้าเนี่ยติดถนนคอนกรีตเลย เนี่ยตอนนี้รถดินกำลังวิ่งกำลังทำหน้าที่อยู่เลยนะรถดิน เนื่องจากว่าช่วงนี้มันหน้าแล้งรถแบ็คโฮแล้วก็รถดินเนี่ยกำลังทำหน้าที่ถมดินเลยเนี่ยนะ เนี่ยเพิ่งถมแล้วก็แบ่งล็อกขายตรงนี้14ไร่เพิ่งจะขายไป เนี่ยนะแล้วก็ เขาแบ่งล็อกขายป้ายราคาอยู่ตรงนู้น พิกัดอยู่ที่ตำบลมะเขือเจ้อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับ นี่นะ แล้วก็ในส่วนของ แปลงที่ดินโหหน้ากว้างมากนะ ทั้งหมด200เมตรนะครับเนี่ย ซ้ายมือเนี่ยของเราทั้งหมดเลย138ไร่นะราคานั้นเจ้าของทรัพย์ตั้งไว้ที่ไร่ละ500,000นะครับนี่นะ ไร่ละ500,000นี่คือพร้อมโอนเลย เดี๋ยวผมข้ามมาฝั่งนี้ดีกว่า เนี่ยนะมันกว้างมากเลยนะ เนี่ยตรงนี้เขาเพิ่งถมไปเนี่ย สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจในส่วนของที่ดินเนี่ย สามารถแจ้งล่วงหน้าได้นะเพราะว่าผมจะให้เจ้าของทรัพย์เนี่ยหรือเพื่อนบ้าน ที่คุณป้าที่ได้ ถือเอกสารไว้เนี่ยนะฮะให้คุณป้ามาชี้แนวเขตให้ เนี่ยนะ เสาไฟต้นที่1ต้นที่2ต้นที่3ต้นที่4ต้นที่5ต้นที่6เนี่ยนะฮะเสาไฟ ทั้งหมดความกว้างหน้าแปลงอยู่ที่200เมตรนะครับ นี่นะ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของท้ายแปลงส่วนในแปลงเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นที่นาทั้งหมดนะ ผมคงไม่ลง ไปถ่ายทำด้านล่างเนี่ยเพราะว่า มันเป็นที่นาเนี่ยมันก็ไม่สะดวกเท่าไหร่นะเพราะว่ามันมีน้ำด้วยนะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของท้ายแปลงกัน เมื่อกี้นี้ผมว่าโดรนขึ้นบินเนี่ยเพื่อที่เก็บภาพมุมสูงเนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมก็ได้ชมในส่วนของภาพมุมสูงส่วนการเดินทาง จากแปลงที่ดินเนี่ยนะครับไปอุตสาหกรรมภาคเหนือไปบิ๊กซีแมคโคร แล้วก็ในส่วนของห้างแจ่มฟ้าเนี่ยใช้ระยะเวลาเพียงแค่10 นาทีเองนะ ไม่ไกลนะ เนี่ยนะ อันนี้รถของชาวนาเนี่ยนะ เห็นไปขุด เอาน้ำเข้านาอยู่นะ เนี่ยตรงนี้ทั้งหมดเลยโอเคเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของท้ายแปลงเดี๋ยวผมจะขับมอไซค์อ้อมไปนะ ทีนี้เรามาชมในส่วนของท้ายแปลง เมื่อกี้นี่หน้าแปลงนะครับความกว้างอยู่ที่200เมตรนะครับแล้วก็หน้าแปลงติดกับถนนคอนกรีตส่วนความสูงจากระดับน้ำทะเลนั้นอยู่ที่330เมตรนะครับอันนี้ผมอยู่ในส่วนท้ายแปลงนะคือตั้งแต่ตรงนี้เลยตรงขึ้นไปแล้วก็แปลงที่ดินก็ตรงนี้นะฮะแล้วก็ท้ายแปลงเนี่ยติดกับ คลองชลประทานนี่ คลองชลประทาน แม่น้ำที่ไหลมาเนี่ยก็มาจากน้ำกวงนะฮะที่สอบถามจากเจ้าของทรัพย์เนี่ยนะครับ ตรงนี้เป็นทางสาธารณะแล้วก็ที่ดินของเราทั้งหมดเลยแล้วก็ภายในแปลงนั้นก็ เป็นในส่วนของ การทำนาซะส่วนใหญ่นะ เดี๋ยวผม เดินมาให้ท่านผู้ชมชมสักนิดหนึ่งสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมองหาที่ดินแปลงใหญ่ ซึ่งสามารถพัฒนาได้เนี่ยนะครับ พัฒนาเป็น บ้านจัดสรรหรืออาจจะแบ่งล็อกขายแต่มันต้องถมนะ ส่วนราคานั้นเจ้าของตั้งไว้ที่ไร่ละ 500,000 พร้อมโอนนะครับทั้งหมด138ไร่ตรงนี้ฮะตรงขึ้นไปเลย แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นวิวภูเขา ฝั่งนี้ก็เป็นวิวภูเขานะครับฝั่งนี้ เนี่ยนะฮะ เป็นวิวภูเขา ส่วนตรงนี้เป็นของเพื่อนบ้านละ เนี่ยครับแล้วมันเป็นขี้เลน ชาวนาบางที ในส่วนของเขาเกี่ยวข้าวแล้วเนี่ยเขาก็จะรถไถ มาดัน เพื่อที่จะกบ ในส่วนของซังข้าวเนี่ยนะฮะเพื่อให้มันเป็นปุ๋ยภายในแปลงต่อไปเนี่ยนะ มันก็จะไม่มีลักษณะพวกการเผาอย่างเงี้ยเพราะว่าในช่วงนี้ เขาห้ามเผานะ อย่างบางที่เนี่ยก็เผาเนี่ยอันนั้นก็เสี่ยงนะ ถือว่าฝ่าฝืนนะครับ ถ้าเขาเห็นนี่สามารถจับและปรับได้เลยนะครับ ไม่คุ้มนะช่วงเนี้ย มันช่วงหน้าแล้งไง เนี่ยนะฮะแปลงของเราเนี่ยทั้งหมดเลยแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยอย่างที่ผมแจ้งเนี่ยความกว้างอยู่ที่200เมตรนะแล้วก็ติดกับถนนคอนกรีตความสูงจากระดับน้ำทะเลนั้นแจ้งแล้วนะครับ330เมตรโฉนดแยกออกเป็น9ใบโฉนดนะครับ นี่แล้วก็พอหลุดจากป่าตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นท้ายแปลงของเราเนี่ยแหละครับแล้วก็ติดกับคลองชลประทาน เนี่ยท้ายแปลงของเรา เนี่ยยาวไปเลย ตรงนี้ก็เป็นคลองชลประทาน ในส่วนของฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ทั้งหมด8ไร่เดี๋ยวเราชมใน ผังดีกว่าเพราะว่ามันกว้างมากครับ เนี่ยนะครับรูปผัง อันนี้หน้าแปลง แล้วก็ในส่วนของท้ายแปลงอยู่ตรงนี้ครับส่วนสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับสี่เหลี่ยมที่เป็นติ่งตรงนี้ ตรงนี้นะ8ไร่ก็คือตรงนี้ครับ เนี่ยที่มีแนวรั้วเนี่ยครับ เป็นสวนลำไยครับผม นี่นะ เนี่ยตรงนี้8ไร่ เป็นสวนลำไย ส่วนตรงนี้เป็นถนนทางสาธารณะครับแล้วก็ขวามือ ก็เป็นคลองชลประทาน หญ้ามันจะขึ้นรกหน่อยนะ แล้วเนี่ยท้ายแปลงของเรายาวไปเลย เนี่ยนะครับตามรูปนี่เลยครับ สี่เหลี่ยมเนี่ยคือ8ไร่ตามที่แจ้งนะครับ แล้วก็ผมอยู่ในส่วนของ ท้ายแปลง สำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมองหาที่ดินเพื่อที่จะพัฒนาหรือต่อยอดเนี่ย138ไร่เนี่ยโอ้เรียนเชิญเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ตรงนี้ เนี่ยพื้นที่ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ ส่วนแปลงที่ดินของเราอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้บริเวณตรงนี้ทั้งหมดเลย เป็นที่ว่างเปล่า เนี่ยตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชม ชมตรงนี้ดีกว่า เนี่ยนะครับขาวๆเนี่ยนะครับเนี่ย เลขที่196เนี่ยตรงนี้เป็นที่ว่างเปล่า ตรงนี้เป็นคลองชลประทาน ที่ผมอยู่เนี่ยคือผมอยู่ตรงนี้ เนี่ยตรงมุมเนี่ยนะ เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยรูปแปลงที่ดินก็จะประมาณนี้เนี่ยนะฮะ นี่ ด้านหน้าก็จะเป็นวิวภูเขาอันนี้ผมอยู่ท้ายแปลงนะ โอ้ถ้าให้เดินถ่ายทำหรือเอาโดรนเก็บภาพมุมสูงเนี่ยมันเก็บไม่หมดเพราะว่ามันกว้างมากไง เนี่ยนะอย่างน้อยคือผมได้มาชี้เป้าสำหรับคุณลูกค้าที่มีความสนใจ ก็ติดต่อมาครับ 080-147-6634 เพราะก่อนหน้านี้ก็มีคุณลูกค้าที่ต้องการที่ดิน100ไร่200ไร่หรือ400ไร่เนี่ยมีติดต่อมา ทีนี้ในส่วนของ ที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ที่ตำบลมะเขือเจ้อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครับผมส่วนการเดินทางไป อุตสาหกรรมภาคเหนือไปแมคโคร ไปบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์แล้วก็ห้างแจ่มฟ้าแล้วก็สถานีรถไฟเนี่ยใช้ระยะเวลาเพียงแค่10นาทีเท่านั้นนะครับไม่ไกลนะครับ นะก็สำหรับคุณลูกค้าที่มีความสนใจเนี่ยเรียนเชิญเลย ส่วน รายละเอียดต่างๆเนี่ย ในส่วนของคุณลูกค้าที่มีความสนใจเนี่ย ผมจะโทรนัดเจ้าของทรัพย์จากนั้นเสร็จก็มาเดินดูแล้วก็ชี้แนวเขตส่วนราคาที่ผมนำเสนอไปไร่ละ 500,000 นั้นเป็นราคาของเจ้าของทรัพย์โดยตรงส่วนคุณลูกค้าที่มีความสนใจเนี่ยพอมาได้ชมทรัพย์แล้วนะฮะทุกๆทรัพย์เลย ถ้าเราราคาที่เราดูคลิปแล้วเนี่ยแล้วราคาที่เราอยู่ในใจเนี่ยเราคิดว่าจะต่อรองเท่าไหร่เนี่ยเราคุยแล้วก็ต่อรองกับเจ้าของได้เลยครับโดยตรงเลยเพราะว่าราคาทุกๆราคาที่ผมนำเสนอไปเป็นราคาของเจ้าของทรัพย์ทั้งหมดนะครับผมไม่บวกผมไม่เทิร์นเพราะว่า ผมต้องการช่วยเจ้าของทรัพย์เอาทรัพย์ของเจ้าของที่มันหลบอยู่ในตอกในซอกในหลืบเนี่ยซึ่งคนทั่วไปไม่รู้แล้วก็ไม่ทราบแล้วก็ไม่เห็นเนี่ยเอาทรัพย์พวกนี้ออกมาเพื่อที่จะลงในโซเชียลเพราะว่า ยุคนี้มันเป็นยุคโซเชียลการที่เรามาติดป้ายในส่วนของที่ดินแต่ละแปลงเนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าไม่เข้าไปมันก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ขายหรอกครับเพราะเดี๋ยวนี้ ทุกท่านเนี่ยมีมือถือมี Wi-Fi ทั้งหมดส่วนใหญ่แล้วก็จะเข้าไปดูในส่วนของ คลิปแล้วก็วิดีโอซะส่วนใหญ่ ก็สำหรับคุณลูกค้าที่มีความสนใจเรียนเชิญนะครับส่วนความสูงจากระดับน้ำทะเลผมแจ้งแล้วนะ330 เมตรนะครับ ส่วน หน้าแปลงหันไปทางทิศไหนก็หน้าแปลงเมื่อกี้ผมลืมแจ้งหันไปทางทิศเหนือนะครับ อันนี้ผมอยู่ท้ายแปลงนะ ส่วนหน้าแปลงก็ตรงนู้นตรงถนนคอนกรีตที่ผมเปิดคลิปอะครับหน้าแปลงหันไปทางทิศเหนือนะครับ แล้วก็ เป็นวิวภูเขาเลยเห็นไหมครับสวยสดงดงามเลย สำหรับคุณลูกค้าที่มีความสนใจเนี่ยโหเรียนเชิญเลยนะครับเดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับผม ไปนะครับ ให้ชมแปลงที่ดินอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยนะครับ นี่ผมอยู่ท้ายแปลงเลยตรงแหลมเนี่ยตรงเนี้ย แล้วก็แปลงที่ดินก็ทั้งหมดเลยจนไปถึง ถนนคอนกรีตหน้าแปลงเลยเนี่ยนะครับ โอเคครับผมไปนะครับ